สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสามลิงก์นะครับมากันที่เรื่องแรกครับตามรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ครับมีการระบุว่าทางสโมสรแมนยูเราหรือเซอร์จิมแรคลิฟมีคำสั่งด่วนนะครับรวมไปถึงทีมงานชุดใหม่ของทางสโมสรมีแนวคิดแล้วก็วิเคราะห์ในทิศทางเดียวกันนะครับว่าเตรียมโละสิบนักเตะชุดหลักของแมนยูออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับโดยที่แบ่งกันออกมาก็คือเจ็ดรายเป็นนักเตะที่เตรียมขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และนอกจากนี้อีกสามรายก็จะมีการถูกปล่อยไปแบบฟรีๆเนื่องจากสัญญาจะหมดนั่นเองนะครับสามรายที่มีการบอกกันออกมาเนี่ยก็จะมีทอมฮีตัน มาร์ซิยาล เบรนวิลเลียมนะครับที่สัญญาจะหมดนะครับนะแล้วก็เจ็ดรายที่สื่ออย่าง เอ็ม อี เอ็น เคาะกันออกมาก็คือโอมาริฟอร์สันนะครับอาบาโรเฟอร์นันเดสนะครับฮานิมาลเมสบี้ดอนนี่ฟาเดอร์เบกจาดอนซานโชฟากุนโดแล้วก็เมสันกรีนวูดนะครับก็มันเป็นรายชื่อที่มักจะมีการเล่นข่าวกันออกมาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงอยู่แล้วในรายของสามคนแรกทอมฮีตันเนี่ยสัญญาหมดนะครับถ้าเกิดสโมสรไม่ต่อก็ไปแน่นอนมาร์ซิยาลเวนันวิลเลียมอย่างเงี้ยไม่มีสัญญาก็ต้องย้ายนะครับในรายของมาร์ซิยาลถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะที่สามารถ rotation ได้แต่เนื่องจากมีการบาดเจ็บนะครับผลงานที่ผ่านมาก็ไม่โอเคก็ต้องไปนะครับส่วนโอมาริฟอร์สันแนวรุกดาวรุ่งที่เอริกเทนฮากชื่นชอบนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าสัญญาก็กำลังที่จะหมดนะครับทำให้เรื่องของอนาคตก็อาจจะโดนปล่อยออกจากทีมก็ได้นะครับหรืออาจจะโดนขายอะไรประมาณนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็ยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะสำหรับฟอร์สันนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเหมือนกับทางเทนฮากมีการแบบผลักดันขึ้นมาใช้งานแบบบ่อยครั้งมีโอกาสร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ก่อนเกมอยู่หลายครั้งนะครับก็อาจจะมีลุ้นได้ใช้งานในช่วงฤดูกาลหน้าเหมือนกันในลำดับเดียวกันก็ถ้ามีข้อเสนอที่ดีอาจจะขายเหมือนกันนะครับส่วนในรายของอัลบาโรเฟอร์นเดสเนี่ยนะครับแบ็กซ้ายที่ตอนนี้ไปยืมตัวแล้วก็ดูเหมือนว่าทางเบนฟิก้าเนี่ยมันมีการเล่นข่าวออกมาว่าเบนฟิก้าก็ไม่ค่อย happy เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นแล้วก็อาจจะไม่เซ็นขาดทำให้เฟอร์นเดสอาจจะกลับมาแมนยูซึ่งแมนยูก็พร้อมที่จะขายอีกนะครับส่วนตัวของผมนะผมมองเคสของเฟอร์นเดสแตกต่างเนื่องจากว่าถ้าเกิดลุคชอยังเป็นอยู่แบบนี้มาเลเซียยังแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่แหละทั้งตัวหลักตัวสำรองในช่วงฤดูกาลหน้าเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีการมองหาแบ็กซ้ายรายใหม่ใช้เงินซื้อก็ได้ปั้นดาวรุ่งไปนะครับถ้าเกิดเราคิดในแง่ที่ว่ายังคิดว่าลุคชอแล้วก็มาเลเซียยังเป็นตัวหลักอยู่นะก็ให้โอกาสดาวรุ่งไปในช่วงเวลาที่ทั้งคู่หรือว่าตัวหลักเนี่ยมีอาการบาดเจ็บแต่ถ้าคิดว่าเตรียมขายแบ็กซ้ายรายใดรายหนึ่งที่เป็นตัวหลักออกไปซึ่งใน กรณีแบบนั้นครับผมก็เชียร์ในรูปแบบหนึ่งก็คือจะขายเฟอร์นันเดสก็ตามแต่แล้วก็ไปซื้อแบ็กซ้ายที่พร้อมใช้งานรายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นในเคสแรกผมว่าการดันอัลบาโรเฟอร์นันเดสน่าจะมีประโยชน์มากกว่าไม่ต้องเสียเงินด้วยนะครับส่วนหนึ่งแต่ข้อมูลจาก เอ็ม อี เอ็น ก็คือขายนะครับเมสบี้ผมดูทรงแล้วเนี่ยได้มีการดูผลงานตั้งแต่ชุดเยาวชนชุดเยาวชนเนี่ยโอเคนะครับพอขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่รู้สึกว่าเรื่องของคุณภาพของเมสบี้มันลดน้อยลงไปหรืออาจจะดีไม่พอกับการเล่นให้กับทีมชุดแรกเมสซี่อาจจะไปอยู่กับสโมสรที่ไม่ต้องกดดันอะไรมากนักต่างๆซึ่งเจ้าตัวอาจจะทำได้ดีกว่านี้ก็ได้แต่ก็ต้องยอมรับว่าในตอนนี้นะครับผลงานภาพรวมของเมสบี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่เราได้เห็นกันนะก็จะเป็นเรื่องของความขยันทุ่มเทแล้วก็วิ่งแบบทั่วสนามเพื่อช่วยทีมแต่เรื่องของคุณภาพความสามารถการมีส่วนร่วมของเกมการยกระดับทีมในยามลงเล่นเนี่ยมันยังน้อยเกินไปนะครับมันยังไม่พอเพราะฉะนั้นเมสบี้เนี่ยมีโอกาสดอนนี่มีโอกาสนะครับเราอธิบายกันไปเยอะแล้วนะครับเจดอนซานโชมีโอกาสแน่นอนครับมันมีเรื่องของปัญหานอกสนามมาด้วยฟากุนโดดูแล้วก็มีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับนักเตะก็รอคอยโอกาสมานานแล้วมาถึงเวลาที่จะต้องย้ายแล้วก็ในช่วงวัยด้วยที่ต้องการโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอนะครับเมสันกรีนวูดข่าวก็ออกมาแบบบ่อยครั้งว่าเจ้าตัวเนี่ยตอนนี้นะครับแฮปปี้กับการอยู่สเปนมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสย้ายเหมือนกันถึงแม้ว่าแมนยูพร้อมที่จะพิจารณาครั้งใหม่ในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับนี่คือข้อมูลที่น่าสนใจจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับสื่อท้องถิ่นแล้วก็มุมมองส่วนตัวของผมด้วยที่ผมมีการเคาะแต่ละบุคคลว่ารายใดจะได้ย้ายรายใดควรเก็บเอาไว้หรือรายใดยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่นะครับเรื่องราวต่อมาครับก็มีรายงานข่าว gossip จากฟุตบอลทรานเฟอร์ครับมีการระบุออกมากับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมกลับมาล่าตัวอันเดรกองกลางชาวบราซิลของทางฟูเมเนเซ่อีกครั้งหนึ่งนะครับนักเตะสัญชาติบราซิลที่ตอนนี้แมนยูสนใจดึงเข้ามาแทนที่คาเซมิโร่แบบระยะยาวเนี่ยมีสองรายนะครับนั่นก็คืออันเดรจริงๆแล้วในตำแหน่งของคาเซมิโร่ที่แมนยูมองกันเอาไว้เนี่ยในตอนนี้ก็คือเจาโกเมสที่เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งนะครับราคาก็น่าจะประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ล้านปอนด์แต่แมนยูก็เผื่อใจกันเอาไว้มีเป้าหมายรองลงมานั่นก็คืออันเดรอันเดรเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับ Liverpool กับหลายๆทีมในอังกฤษมาก่อนตั้งแต่ตลาดรอบก่อนแล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ช่วงตลาดมกราคมนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ยังไม่ได้ย้ายนะฮะซึ่งราคาของอันเดรเนี่ยที่แมนยูสนใจเรื่องของคุณภาพแหละส่วนหนึ่งนะครับตำแหน่งก็เหมือนกับคาซิเมโร่นะครับและข้อที่สามก็คือราคาจะถูกกว่าทางฝั่งของเจาโกเมสนั่นเองนะครับเจาโกเมสประมาณ สี่สิบห้าสิบ ล้านปอนด์แต่อันเดรเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นครับซึ่งมันเป็นราคาที่ไม่แรงเกินไปแล้วก็เป็นราคาที่แมนยูน่าจะพูดคุยได้ง่ายกว่านะครับก็นี่คือ รายงานในเรื่องของกระแสข่าวที่แมนยูกำลังมองหากองกลางตัวรับรายใหม่เข้ามาซึ่งตำแหน่งดังกล่าวผมได้มีการพูดไปหลายต่อหลายครั้งแล้วนะว่าสมควรที่จะเสริมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูตัวเลือกเอาแบบตัวรับธรรมชาติเนี่ยมันมีเพียงแค่คนเดียวก็คือคาเซเมโร่อัมราบัตก็ยังแบบไม่ work นะเพราะว่าช้าจนเกินไปนะฮะคือเขาอาจจะ work กับลีกอื่นแต่ว่าในลีกอังกฤษมันเร็วกองกลางตัวรับเนี่ยมันต้องมีความเร็วด้วยต้องเข้าถึงบอลได้เร็วกว่านี้นะฮะคาเซเมโร่ก็ลากยาวไม่ได้ละนะครับแม็กโทมานีก็ไปยืนสูงแล้วไมนูยืนได้แต่ว่าก็ไม่ใช่แบบตัวรับธรรมชาติจะออกไปในทางด้านแบบตัวสร้างสรรค์เกมมากกว่าเชิงเกมรุกมากกว่าบรูโน่ที่เคยเอามาลงต่ำก็ไม่ได้อีกนะฮะเชิงเกมรุกมากกว่าเอริกเซนก็ยิ่งแล้วใหญ่ก็ไม่เหลือใครครับตอนนี้ยังไงก็มีโอกาสที่แมนยูจะซื้อกลางตัวรับรายใหม่เข้ามานะครับดาวรุ่งก็ยังมองไม่ออกนะว่าจะเป็นใครนะฮะในตอนนี้เพราะว่าเทนฮากก็ไม่ได้แบบมีการดันขึ้นมาอย่างเป็นทางการเลยนะครับส่วนในรายของวิลลี่กามาร่านะครับก็มีรายงานในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ตามรายงานจาก เอส ไอ ที ซี นะครับสื่อสายฟุตบอลนะครับมีการระบุว่าเอริกเทนฮากพยายามผลักดันให้สโมสรต่อสัญญากับวิลลี่กามาร่ากองหลังดาวรุ่งของทีมออกไปอีกนะครับสัญญาของกามาร่าจะหมดลงในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับดังนั้นแมนยูต้องเร่งหน่อยในเรื่องของการต่อสัญญาทางสโมสรก็กำลังพิจารณาอย่างหนักแหละว่าสมควรหรือเปล่านะครับซึ่งดูทรงแล้วเนี่ยจากผลงานนัดล่าสุดก็ดูมีแววนะแล้วก็น่าจะไปได้อีกไกลก็อาจจะมีการต่อสัญญาเพิ่มเติมกันไปหรืออาจจะต้องรอในช่วงซัมเมอร์แล้วก็อาจจะต้องรอในช่วงปีหน้าหรือเปล่าที่เข้าสัญญาช่วงท้ายๆแล้วนะฮะก็มารอติดตามกันนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงท้ายๆของสัญญาเนี่ยแมนยูจะเป็นเรื่องยากเพราะว่ามันจะมีทีมอื่นๆเนี่ยเข้ามาโน้มน้าวด้วยนะครับเพราะว่าสัญญานักเตะเนี่ยใกล้จะหมดเพราะฉะนั้นจะให้ดีเนี่ยหลังจากจบซีซั่นควรที่จะพิจารณาอย่างหนักแล้วว่าควรต่อสัญญากองหลังดาวรุ่งรายนี้หรือเปล่านะครับก็เราติดตามกันส่วนในรายของเบนนี่แมคคาที่นะครับโค้ชเกมรุกของแมนยูเรานะครับก็ตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น มีการระบุออกมาครับว่าเบนนี่แมคคาที่กำลังเผชิญกับอนาคตที่ยังไม่ชัดเจนในฐานะการเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานชุดใหญ่ทีมงานสตาฟโค้ชชุดใหญ่ของแมนยูนะครับสัญญาของเบนนี่จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทางแมคคาที่ถือว่าเป็นบุคคลที่ได้รับการตอบรับได้รับความเคารพจากนักเตะหลายคนภายในทีมนะครับแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชด้วยแต่ก็อย่างที่บอกกันไปครับสัญญาณการอยู่ต่อของแมคคาที่ในตอนนี้นะครับมันไม่ชัดเจนทางสโมสรยังไม่ได้มีการติดต่อพูดคุยกับเบนนี่ในเรื่องของการต่อสัญญาหรือว่ายืดสัญญาออกไปอีกนะครับก็เรื่องดังกล่าวอาจจะเชื่อมโยงไปที่การเปลี่ยนโครงสร้างด้วยหรือเปล่านะครับคือตอนนี้อาจจะต้องรอทางฝั่งของพวกแอสเวิร์ดเข้ามา พวกแบบทีมงานชุดใหม่เข้ามาอย่างเป็นทางการนะฮะแล้วก็ค่อยคุยกันถ้าเกิดแบบจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมจริงๆนะทีมชุดเก่าก็อาจจะต้องไปนะครับแต่ถ้าเกิดเทนฮากอยู่ก็มีโอกาสที่เบนนี่อาจจะอยู่ตามก็ได้นะครับหรืออาจจะมีการเปลี่ยนไปเลยหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเบนนี่เขาก็เคยพูดเหมือนกันนะว่าเขาก็ในอนาคตเนี่ยต้องการมีบทบาทในการเป็นผู้จัดการทีมอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาก็เคยอยู่ในบทบาทนั้นมาก่อนเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยก็มีโอกาสกลับไปบทบาทนั้นอีกครั้งนะฮะตอนนี้ดูเหมือนว่าทีมงานชุดใหญ่ของแมนยูหลายๆคนเนี่ยเริ่มมีการขยับขยายกันไปแล้วนะครับก่อนหน้านั้นก็เอริกแรมซี่ไปคุมทัพในลีกอเมริกาไปนะครับแล้วก็เบนนี่แมคคาที่ก็อาจจะออกก็ได้นะย้ำนะครับว่าอาจจะออกก็ได้นะฮะรอดูคำตอบกันนะครับ อี เอส พี เอ็น ได้มีการกล่าวต่อนะครับว่าจริงๆแล้วเซอร์จิมแบรดคลิฟแล้วก็ทีม Ineos เนี่ยไม่ค่อยเชื่อใจไม่ค่อยเชื่อมือเอริกเทนฮากสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะมีการมอบบทบาทเกี่ยวกับการตัดสินอนาคตผู้จัดการทีมให้กับทีมงานบริหารชุดใหม่ในการตัดสินใจมากกว่านะครับคือเซอร์จิมเขาก็เป็นเจ้าของนั่นแหละนะครับเขาก็มีสิทธิ์มีเสียงแต่ว่าเซอร์จิมเขาจะให้ทีมงานดีกว่าทีมงานเกี่ยวกับฟุตบอลโดยตรงอย่างเช่นพวกเบอร์ราด้าพวกสมมตินะก็คือแดนแอสเวิร์ธเจสันวิลค็อกเป็นคนตัดสินใจว่าทางด้านเอริกเทนฮากควรอยู่กับทีมต่อไปไหมตรงกับโปรเจกต์ที่แอสเวิร์ธวิลค็อกเบอร์ราด้าวางกันเอาไว้หรือเปล่านะครับเซอร์จิมเขาจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทีมงานเหล่านั้นเขาจะแบบไม่ได้แบบลงมาแทรกแซงเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลโดยตรงนะครับอ่ะนี่คือสิ่งที่เซอร์จิมจะทำนะจริงๆอาจจะมองได้ว่าก็ไม่ได้ชอบแต่สุดท้ายเขาก็มีทีมงานแล้วเขาก็จะให้ทีมงานเนี่ยเป็นคนจัดการดีกว่านะครับแล้วก็แน่นอนนะครับก็คืออีกจุดหนึ่งเนี่ยที่เราต้องคิดก็คือทางเอริกเทนฮากไปแล้วเนี่ยสมมติว่าเอริกเทนฮากแยกทางกับทางสโมสรมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของผู้จัดการทีมเรียบร้อยแต่อีกจุดหนึ่งที่มันเป็นปัญหาก็คือตอนนี้นะครับใครคือคนที่เหมาะสมในการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูนั่นแหละคือคำถามที่มันหาคำตอบค่อนข้างยากเนาะว่าใครเหมาะสมนะครับเพราะว่ากุนซือดังๆหลายๆคนเนี่ยก็มีงานอยู่แล้วบ้างบางรายเราก็น่าจะได้เห็นข่าวอยู่ว่าเขาไม่สนใจที่จะมารับงานคุมทัพแมนยูนะครับบางรายก็โดนทีมที่ผลงานดีกว่าแมนยูเนี่ยจ้องมองกันเอาไว้เตรียมโน้มน้าวกันเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการโน้มน้าวของแมนยูก็อาจจะยากลำบากหน่อยแล้วก็คนที่เหมาะสมโปรไฟล์ระดับท็อปเนี่ยก็อาจจะโดนทีมดังๆทีมอื่นแย่งตัวไปนะครับคำตอบจุดนี้มันเป็นการหาคำตอบที่ค่อนข้างยากเหมือนกันว่าใครคือคนที่เหมาะสมนะครับขณะที่ตามรายงานจาก The Guardian แล้วก็ Telegraph ครับมีการระบุออกมาครับว่าทั้งโอมาเบอราร่าเจสันวิลครอกได้รับเลือกให้เป็นผู้นำเกี่ยวกับการทำงานตลาดซื้อขายนักเตะการโอนย้ายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่าเซอร์จิมแบรดคลิฟเนี่ยก็อาจจะมองได้ว่าแดนแอสเวิร์ธจนกว่าจะเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการทางด้านกีฬาเนี่ยต้องใช้เวลาอีกยาวพอสมควรเพราะว่ามันมีเรื่องของค่าชดเชยเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ต้องมีการแบบว่ายืดเวลาในการทำงานไปอีกนะฮะจนกว่าจะเข้ามาทำงานเนี่ยต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนนะครับแต่ในรายของเบอร์ราด้าเนี่ยเข้ามาแน่นอนในช่วงซัมเมอร์ถูกไหมครับส่วนวิลค็อกเนี่ยก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรในการจ่ายค่าชดเชยแล้วก็เร็วๆนี้นะครับโดยสรุปได้ว่าทั้งสามคนจะเป็น หัวเรือใหญ่ในการทำโปรเจกต์ฟุตบอลในยุคใหม่ของทางสโมสรแมนยูครับสามคนดังกล่าวที่เป็นหัวหอกแล้วกันเป็นหัวเรือใหญ่แหละนะฮะเบอร์ราด้าแอสเวิร์ดและก็วิลคอกครับนี่คือสามคนนะที่จะเป็นหัวเรือใหญ่เลยนะครับในหลายๆฝ่ายนะฮะในการทำงานกับโปรเจกต์แบบใหม่ที่สโมสรแมนยูในยุคของทางเซอร์จิมนะครับคืออย่างที่แจ้งกันไปเมื่อกี้นี้ครับว่าเบอร์ราด้าก็กำลังเข้ามาทำงานวิลคอกก็ภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้น่าจะยังเป็นทางการแต่ติดตรงที่ว่าแดนแอสเวิร์ดเนี่ยต้องใช้เวลาหน่อยนะฮะยังคงแบบเจรจากันอยู่เรื่องของค่าชดเชยอะไรต่างๆนะครับทางแมนยูเนี่ยก็พยายามเร่งแหละเกี่ยวกับเรื่องของการดึงทั้งวิลคอกแล้วก็แดนแอสเวิร์ดเข้ามาทำงานให้ทันในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่มีการแยกทางกับจอห์นเมอร์เทอร์คือตำแหน่งของจอห์นเมอร์เทอร์ก็คือผู้อำนวยการทางด้านฟุตบอลเนี่ยมันจะว่างไม่ได้ครับมันเป็นตำแหน่งสำคัญถึงแม้ว่าจะมีการแบบว่าเอาคนนั้นคนนี้มาทำงานควบไปก่อนก็จริงแต่ว่ามันก็ควรที่จะมีคนที่มานั่งตำแหน่งหรือทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้เก้าอี้เนี้ยมันว่างนานจนเกินไปแล้วกันนะครับมันมีคนแทนแน่นอนมันมีคนที่สามารถควบได้จะเอาเบอร์ราด้ามาควบก่อนก็ได้แต่ว่ามันก็ควรที่จะแบบลงล็อกลงล็อกแบบว่าคนนั่งแบบเต็มเก้าอี้จะดีกว่านะฮะมันจะเป็นรูปแบบนั้นเนี่ยมันจะดีกว่าที่แบบปล่อยให้เก้าอี้มันว่างนะครับส่วนตำแหน่งของเอริก เทนฮากทางเทเลกราฟแล้วก็เดอะการ์เดียนรายงานคล้ายๆกันครับว่ายังอยู่ในอนาคตที่แบบยังไม่ชัดเจนยังไม่แน่นอนนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับผู้จัดการทีมรายนี้ว่าเป็นคนที่เหมาะสมกับแมนยูหรือเปล่าในอนาคตนะครับหรือในซีซั่นถัดๆไปนะครับข้อมูลจาก เอ็ม เอ็น เขาก็มีการรายงานเกี่ยวกับคนที่จะเข้ามามีส่วนร่วมชั่วคราวไปก่อนก็คือแมตต์ฮาร์กรีฟนะครับคือแมตต์ฮาร์กรีฟเนี่ยมาทำงานเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการเจรจานักเตะมีส่วนร่วมกับการซื้อการหารือนักเตะตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเข้ามาแทนที่แมตต์จัดนะฮะในช่วงปีตั้งแต่ สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งในระหว่างนี้ครับแมตต์ฮาร์กรีฟเนี่ยจะมีการควบงานเป็นเหมือนกับการวางแผนมีส่วนร่วมเกี่ยวกับการสรรหาบุคลากรเข้ามาของทางสโมสรแมนยูถึงแม้ว่าจอห์นเมอร์เทอร์จะไปแล้วก็ตามคือแมตต์ฮาร์กรีฟเนี่ยเขาเป็นลูกมือของจอห์นเมอร์เทอร์นะนะครับแต่แมตต์ฮาร์กรีฟจะยังไม่ไปนะฮะก็จะช่วยงานไปก่อนชั่วคราวนะครับหรืออาจจะอยู่ยาวไปเลยก็ได้ก็รอดูทิศทางกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกกันไปด้วยนะฮะในเรื่องของฝ่ายคัดสรรบุคลากรเนี่ยเราก็ยังแบบไม่ได้มีการมองหาคนใหม่เข้ามานะครับก็ต้องมีการทำงานควบกันไปก่อนนะครับเอาคนที่มีอยู่ทำงานแบบสองหน้าที่สามหน้าที่ไปก่อนนะครับชั่วคราวนะต้องย้ำกันก่อนว่าเป็นการทำหน้าที่บทบาทแบบชั่วคราวนะฮะก็ถูๆถ่ายไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าการที่จะไปดึงแบบตัวท็อปมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะมันไม่ใช่แบบว่าจะใช้เวลาแบบ สองสาม เดือนก็จัดการได้แบบทุกตำแหน่งนะครับตอนนี้มันก็กินเวลามานานพอสมควรนะฮะคุณอยากได้ของดีคุณก็ต้องรอนะครับเพราะว่าของดีแต่ละคนเขาก็มีสัญญานะต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยใจจริงส่วนตัวผมผมก็อยากให้แบบเสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดแหละมันก็เป็นเรื่องยากเนาะนะครับแล้วก็ฝีมือของทางจอห์นเมอร์เทอร์ครับตั้งแต่เขามารับบทบาทใหญ่กับทางสโมสรเนี่ยมีผลงานเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะอย่างไรกันบ้างก็ทางจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยตามข้อมูลจากเว็บไซต์ฟุตบอลอย่างฟุตบอล สามหกห้า นะครับแล้วก็ได้มีการไล่เรียงกันอันดับที่ ยี่สิบ เนี่ยก็คือจาดอนซานโชราคาประมาณ เจ็ดสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์คุณคิดว่าคุ้มไหมแน่นอนครับว่าณเวลานี้มันก็ยังสอบตกนะอันดับที่ สิบเก้า ครับโซฟิยานอัมราบัตก็ดึงกันเข้ามาแบบยืมตัวแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดแฟนผีคิดว่าคุ้มหรือเปล่าส่วนตัวของผมผมก็ยังคิดว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการยืมตัวแต่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยังคงผิดพลาดของทางจอห์นเมอร์เทอร์อยู่นะครับเกี่ยวกับดีลนี้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วกันคือบางดีลเมอร์เทอร์แบบไม่ได้มีการนำเสนอโดยตรงหรอกนะครับไม่ได้แบบมีส่วนร่วมโดยตรงอะนะฮะบางทีเทนฮากก็ชี้นิ้วมาเขาก็ต้องไปทำให้แต่ก็นับด้วยแล้วกันเพราะว่ามีส่วนร่วมเนาะก็เป็นสองดีลแล้วที่เรามองว่าเป็นดีลที่แบบยังสอบไม่ผ่านแล้วกันนะครับสอบตกยักษ์บัลแลนนะครับก็แน่นอนครับว่าดึงเข้ามาก็ไม่ได้ใช้งานก็เป็นดีลที่สอบตกเช่นเดียวกันนะครับมาร์ตินดูบัสกานะครับยืมตัวมาก็โดนดึงกลับไปก็ไม่ได้แบบใช้งานก็สอบตกเหมือนกันทอมมิตันนะครับทอมมิตันดึงมาก็ไม่ได้ใช้นะครับก็ไม่รู้ว่าดึงมาทำไมดึงมาแบบฟรีๆด้วยนะครับก็ถือว่าสอบตกด้วยแล้วกันนะครับบาเยนเดียเราก็ยังไม่เห็นฟอร์มเนาะนะครับซื้อมา สี่จุดสอง ล้านปอนด์ก็ยังพิสูจน์อะไรมากไม่ได้ก็กลางๆนะครับแล้วก็เรเกรอนนะครับผมก็มองว่าเรเกรอนเนี่ยยังอยู่ในระดับกลางๆเพราะว่าในยามที่เจ้าตัวลงเล่นเนี่ยเจ้าตัวทำเต็มที่นะถึงแม้ว่าอาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าแสดงให้เห็นว่าคือแบบมุ่งมั่นมากผมก็เลยแบบมองว่ากลางๆแล้วกันถึงแม้ว่าจะเป็นสัญญาแบบระยะสั้นนะครับอันดับที่สิบสามครับแอนโทนีแปดสิบล้านปอนด์ผมยังมองว่ากลางๆนะฮะเหตุผลที่กลางๆเนี่ยเพราะว่ามันมีบางเกมที่เจ้าตัวเนี่ยก็มีส่วนร่วมนะความมุ่งมั่นทุ่มเทถึงแม้ว่าฟอร์มเนี่ยอาจจะยังแบบไม่คุ้มกับแปดสิบล้านปอนด์หรอกแต่ว่าไอ้การเล่นเพื่อทีมเนี่ยมันก็แบบสามารถหยวนๆกันได้ยังไม่ดีหรอกแต่ว่ากลางๆแล้วกันนะครับสำหรับแอนโทนีมันยังแบบให้เวลาปรับตัวกันได้ให้เวลาแบบกู้ฟอร์มได้แต่ถ้าเกิดหลังจากเนี้ยอาจจะเป็นในช่วงปีหน้าถ้ามาถามว่าแอนโทนีคุ้มหรือยังแล้วก็ยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้ซึ่งคำตอบอาจจะเป็นการสอบตกก็ได้เหมือนกันเมสันเมาส์ในตอนนี้นะครับก็ยังแบบไม่ได้เห็นฟอร์มอะไรมากมายในเวลานี้นะผมยังมองว่าเมสันเมาส์ยังอยู่แบบในเกณฑ์ที่สอบตกเพราะว่าผลงานในช่วงแรกๆก็ยังไม่ดีเนาะแล้วก็เพิ่งกลับมาด้วยในราคา ห้าสิบห้า หกสิบ ล้านปอนด์เนี่ยก็ยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่ผ่านแล้วกันนะครับก็รอให้แบบได้รับโอกาสเยอะขึ้นกว่านี้ก่อนค่อยว่ากันนะครับอันดับที่สิบเอ็ดครับสิบสามล้านปอนด์ไทเลมาเซียก็แน่นอนครับว่ายังสอบไม่ผ่านนะคือมันก็มีช่วงแรกๆที่ทำไม่ดีแต่ว่าพอผ่านช่วงแรกของมาเลเซียมาเนี่ยผลงานก็ออกทะเลไปแล้วก็เจ็บยาวนะครับบอบเบคอสผมมองว่ายังผ่านนะสำหรับบอบเบคอสเนี่ยอันดับสิบเนี่ยนะฮะยืมตัวก็จริงแต่คืออาจจะแบบไม่ได้ยิงประตูมากมายหรอกแต่ว่าไวคอสเนี่ยมีส่วนร่วมเกี่ยวกับทางด้านอื่นการใช้พลังงานในการช่วยแดนบนนะครับผมก็เลยมองว่าเรื่องของการทำเพื่อทีมเนี่ยจุดเนี้ยทำให้เจ้าตัวเนี่ยสอบผ่านในมุมมองส่วนตัวถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยส่วนหน้าก็ต้องทำสกอร์มันก็จริงแหละนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับแล้วก็มาเซลซาเบเซอร์ผมก็มองว่ายังอยู่ในระดับแบบผ่านนะเพราะว่าซาเบเซอร์เนี่ยในยามลงสนามก็อาจจะแบบไม่ได้แบบ perfect หรอกแต่ว่า ในยามที่เราต้องการกองกลางเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะหรือในช่วงที่ซาบิเซอร์ลงเล่นเนี่ยผลงานก็ไม่ได้แบบขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะฮะยืมตัวนะครับแล้วก็ราฟาเอลวารานผมก็มองว่าที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเจ้าตัวแบบจะเจ็บบ้างนู่นนี่นั่นนะครับมีปัญหาเรื่องของความฟิตแต่สุดท้ายด้วยเม็ดเงินสามสิบหกล้านปอนด์เนี่ยผมมองว่าในช่วงที่กองหลังยังลำบากอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะวารานก็ช่วยทีมได้เยอะจริงๆนะครับมีช่วงที่ดีเยอะพอสมควรมากกว่าแย่แล้วกันผมมองว่าอย่างนั้นนะแล้วก็เอริกเซนผมก็มองว่าถ้าเกิดแบบนับซีซั่นแรกผมว่าเป็นดีลที่สอบผ่านนะสำหรับเอริกเซนนะครับเพียงแต่ว่าพอซีซั่นนี้อะไรหลายอย่างมันไม่คลิกแล้วนะฮะเรื่องของความฟิตแล้วก็เรื่องของอาการบาดเจ็บเข้ามานะครับมันก็เลยมองว่าหักจุดนี้ไปแต่ก็ยังถือว่าสอบผ่านอยู่นะครับโรนัลโดแน่นอนครับคือโรนัลโดเนี่ยตอบยากเหมือนกัน สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์คือในช่วงที่เขากดสกอร์ให้ทีมเนี่ยก็ต้องให้คำชมนะครับผมก็มองว่าเอ่อยังอยู่ในเกณฑ์กลางแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องราวที่เกิดดราม่ากันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของการเล่นแบบไม่ตามแผนอะไรต่างๆอีกนะฮะเออมันก็หักจุดนี้ไปด้วยแต่ว่ามันก็มีดีไงในเรื่องของการจบสกอร์ในช่วงแรกๆที่เจ้าตัวเนี่ยกลับมาก็ถือว่ากลางๆคาเซเมโร่ผมมองว่าผ่านนะคาเซเมโร่เนี่ยนะฮะเพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยคือเป็นแบบเหมือนกับตัวหลักที่ขาดไม่ได้อะในตำแหน่งพื้นที่กองกลางตัวกลางนะฮะเพียงแต่ว่าพออายุเริ่มมากแล้วก็ซีซั่นนี้ก็ drop ลงไปนะครับแต่ผมมองว่าซีซั่นแรกเนี่ยคือแบบเปลี่ยนแมนยูได้จริงๆนะครับโอนาน่าผมก็ยังมองว่ากลางๆนะถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางแต่ช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โหเสียแบบง่ายเกินไปนะฮะอีแวนผมให้สอบผ่านนะฮะเป็นดีลฟรีแต่ว่าผมให้สอบผ่านเพราะว่าคือได้ใช้แล้วก็ผลงานดีด้วยนะครับนะมาร์ติเนสสอบผ่านแน่นอนนะครับฮอยรุนผมก็มองว่าสอบผ่านอาจจะยังไม่ได้แบบ perfect ที่สุดแต่ดูทรงมีแววมีอนาคตไปได้ไกลนะครับโดยเป็นเงิน หกสิบสี่จุดเจ็ด ล้านปอนด์นี่คือ ยี่สิบ ดีลนะที่จอห์นเมอร์เทอร์มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นการชี้นิ้วของเอริกเทนฮากแหละนะฮะจริงๆเมอร์เทอร์เขาก็ไม่ได้แบบว่าเชื่อได้ว่าจะแบบไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรมากขนาดนั้นนะฮะแต่หลังจากนี้การซื้อตัวมันจะเปลี่ยนไปละมันจะไม่ใช่แบบว่าเทนฮากชี้นิ้วอย่างเดียวละจะเป็นแบบแดนแอสเวิร์ดเข้ามาแล้วก็มีพวกเบอร์ราด้าพวกวิลคอกเข้ามาแล้วก็อีกหลายตำแหน่งเลยหัวหน้าฝ่ายนู่นฝ่ายนี้เข้ามาประชุมกันว่าใครได้ไม่ได้นะครับมันก็น่าจะมีการคัดกรองที่ดีขึ้นแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของแม็กโทมิเน่นะครับแม็กโทมิเน่ก็ตามรายงานจาก Daily Mail เนี่ยก็คือเจ้าตัวอาจจะต้องพักนานกว่า สามถึงสี่ สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับเจ้าตัวไม่มีรายชื่อในเกมนัดล่าสุดด้วยนะฮะก็อีกหนึ่งจุดที่มันมีการพูดถึงกันเนี่ยก็คืออาการบาดเจ็บของนักเตะเนี่ยมันเจ็บกันแบบบ่อยเกินไปอ่ะแล้วก็โอเคเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นส่วนของนักเตะถูกต้องครับนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บเองด้วยแล้วก็จะเกิดจากการปะทะด้วยที่มันห้ามยังไงก็ห้ามไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นเกมการแข่งขันแต่อีกจุดหนึ่งที่มันมีการวิเคราะห์แล้วก็คอมเมนต์กันไปก็คือเรื่องของทีมงานพวกแบบทีมโค้ชฟิตเนสอะไรต่างๆนะครับพวกทีม นักกายภาพ ทีมแพทย์อย่างเงี้ยนะฮะ คือทีมแพทย์เนี่ยโดนสื่อแล้วก็แฟนบอลคอมเมนต์เยอะมากๆครับว่าทำไมดูแลนักเตะแล้วก็นักเตะเจ็บซ้ำบ่อย หายช้านะครับ บางคนบอกว่าหายเจ็บแล้วพอกลับมาลงซ้อมก็เจ็บอีกนะครับ คือวิเคราะห์กันได้ไม่ดีหรือเปล่าอะไรต่างๆนะครับ มันก็เลยเป็นแบบทำให้ทีมงานแพทย์ของแมนยูในชุดนี้มันมีส่วนเกี่ยวข้องที่เราก็อาจจะมองได้ว่าถึงเวลามีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยไหมนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ นี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ มาครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ